ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้อง ชาวนักวิ่งที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาเกือบ2 ปีที่พวกเราได้รอคอย การกลับมาของ Yala Marathon ครั้งที่ 2 ซึ่งหลายคนที่ได้เคยมีประสบการณ์ของการวิ่งในครั้งที่ 1 ก็คงจะเห็นสภาพเส้นทางของความสวยงามของเส้นทางวิ่งที่อยู่ภายในเขตเทศบาลนครยะลาก็ดี หรือตลอดจนนอกเขตก็ดี ตลอดระยะ ทางนะครับของเขตเทศบาลนครยะลาที่คู่ขนานไปกับแม่น้ำปัตตานี ผมคิดว่าหลายคนก็คงจะรับ ลิ้มรสนะครับความสวยงามของธรรมชาติตลอดจนอากาศที่สดชื่น ซึ่งก็ถือว่ายะลานั้นเป็นเมืองที่มี ได้รับรางวัล การประกวดชนะเลิศของอาเซียนในเรื่องของอากาศดีก็คงจะได้รับรู้ในช่วงเวลานั้น ในปีนี้วันที่ 31 กรกฎาคมนะครับเทศบาลนครยะลาก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับที่สนใจได้เข้ามาร่วมแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็ได้มาลองมา ดูยะลานะครับในภาพอีกภาพหนึ่งว่ายะลาเป็นเมืองที่ มีความน่าอยู่เพียงใด แล้วก็มาลิ้มรสผลไม้ไม่ว่าทุเรียนลองกองมังคุดเงาะต่างๆ ซึ่งก็จะอยู่ในช่วงของการวิ่งในช่วงนั้นทั้งสิ้นนะครับซึ่งที่ผ่านมาเทศบาลก็ได้ เตรียมสิ่งเหล่านี้รองรับหลังจากการวิ่งของนักวิ่งทั้งสิ้น หลังจากวิ่งเสร็จแล้วผมเองก็อยากจะเรียนเชิญนะครับให้ นักท่องเที่ยวนักวิ่งต่างๆที่มาก็ ลองดูธรรมชาตินะครับไม่ว่าเส้นทางไปเบตงก็ดี เส้นทางไปอำเภอ ยะหาหรือตำบลปะแตซึ่งก็เป็นทะเลหมอกตลอดจนมีการล่องแก่ง มีความสวยงามมีสัญลักษณ์ของตาสัญลักษณ์ของประจำจังหวัดยะลาหรือเมืองแรกเก่าก็ดีก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่า ก็น่าสนใจซึ่งทางเทศบาลนครยะลาก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เข้ามาวิ่งที่มาจากต่างถิ่นต่างๆนะครับ ในทำนองเดียวกันก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องชาวยะลาทุกคนนะครับผมคิดว่าครั้งที่1ผลการจัดอันดับของการวิ่ง ซึ่งเทศบาลนครยะลาจัด Yala Marathon นั้นได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับ2ของประเทศในปี 262 ซึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็เกิดจากพี่น้องชาวยะลาทุกคนที่ได้ร่วมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับผู้มาเยือนครั้งนี้ก็อยากให้พวกเราชาวยะลาทุกคนนะครับได้ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีซึ่ง ก็ออกมาต้อนรับนะครับดูแลให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาจากต่างถิ่นแล้วก็แสดงความมีไมตรีจิตให้คนที่เข้ามาเยือนเรานั้นมีความรู้สึกอบอุ่นนะครับผมก็อยากจะขอเรียนเชิญพี่น้องชาวยะลาทุกคนได้ช่วยกัน ซึ่งก็ การวิ่งครั้งนี้นั้นก็จะมีการสมัครนะครับ ซึ่งก็จะวันสุดท้ายก็ในวันที่ 8 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ซึ่งก็จะมีเวลาอีกประมาณสัก 10 กว่าวันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มา ร่วมกันนะครับในการที่จะมาทดลองวิ่ง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่ารายได้ที่เกิดจากการวิ่งนั้น ทุกคนที่มาวิ่งก็เหมือนกับได้มาสร้างกุศล นะครับให้กับนักเรียนที่ยากจนน้องๆที่ยากจน ซึ่งประสบปัญหาจากวิกฤตการณ์โควิดก็ดีปัญหาเศรษฐกิจก็ดีที่ก็คงจะได้ทุนการศึกษาที่จะไปเรียนต่อนะครับ ก็อยากเรียนเชิญทุกคนได้มาร่วมกัน สร้างกุศลในครั้งนี้ด้วยครับ